อะไรเนี่ย อะไร
หนูโทรมาแล้วทำไมพี่ไม่รับสายอะ
โอ้ยก็โอนตังไปให้แล้วไงจะอะไร
ก็ของหนูมันไม่ครบไงหนูจะถามพี่ไงว่าของหนูอะ
โอ้จะอัดคลิปจัดอะไรทำอะไร
ก็วันที่19ใช่ไหมคะ เขาก็ทักมาก็แบบ morning ปกติหนูก็ morning ปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า วันนี้อาจจะให้มา entertain นะเพราะว่าเป็นวันเกิดแต่ว่าหนูปฏิเสธเขาไปแล้วว่าหนูติดงานวันนี้พรุ่งนี้หนูติดงานก็คือ19 20หนูไม่ว่างเลย แล้วทีนี้หนูก็เลยบอกเขาว่าถ้าจะว่างก็คือต้องเสร็จงานอันนี้ก่อนแหละถึงจะว่างแล้วก็ไปได้ช่วงประมาณ5 ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเลิกงานเขาก็บอกว่าเขารอได้ไม่เป็นไร มาดึกก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแทงบอลรอ
คือตอนนั้นเขานัดหนูไปเจอที่ไหน
เขานัดหนูไปเจอที่เขาอยู่อะค่ะห้องพักเขาที่
คอนโดเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราเข้าไปมีใครอยู่ในห้องบ้าง
มีเขาคนเดียวค่ะ
แล้วพฤติกรรมเขาตอนที่เราไปเจอนี่คือทำอะไรอยู่คะ
ตอนที่หนูไปเจอเขาเขานั่งเล่นบอลในมือถืออยู่อะค่ะแทงบอลในมือถืออะค่ะแล้วก็นั่งคุยนั่งอะไรนี่แหละก็เขาบอกว่าอยากดื่มอะไรก็ดื่มเลยนะคิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเองจะดื่มอะไรจะหยิบอะไรมาดื่มก็ดื่มได้เลยเดี๋ยวพี่ขอแทงบอลคู่นี้ก่อนเผื่อได้สักแสนนึงเดี๋ยวเราจะได้เยอะกว่านี้
อ่า แล้วตอนนั้นตกลงราคาที่เท่าไหร่คะ
ตกลงราคาที่4 ชั่วโมง5,500ค่ะ
5,500นี่คือเราทำอะไรบ้าง
5,500นี่ก็คือไป entertain ค่ะไปนอกพื้นที่ค่ะเป็น NVIP ก็คือออกนอกพื้นที่อะค่ะใช่ก็ entertain อย่างนั้นแหละก็คือจะจ้างเที่ยวจะชวนกินเหล้าจะ ชวนทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็น entertain นอกพื้นที่เป็น NV ใช่ค่ะ
ในราคา 5,500นี่คือเขาตกลงว่าหลับนอนกับเราด้วยไหม
ในราคา5,500นี่ก็คือหนูเป็นคนยอมเขาเองค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาการเจรจาเขาโอนเงินให้เราเท่าไหร่
หลังจากนั้นหนูก็ไปนอนพักในห้องเขาเขาก็เข้าไปทำอีกรอบหนึ่งค่ะหนูบอกว่าหนูไม่ยอมนะพี่ถ้าพี่ไม่ให้เงินนะ เขาไม่ยอมค่ะเขาบอกว่าอย่ามายุ่งเล่นโทรศัพท์ไปแล้วเขาก็คือเหมือนกดเราอะค่ะ
อือฮึ
กดเลยถุงยางก็ไม่ได้ใส่ด้วยค่ะ หนูก็ไม่ยอมนะบอกว่าถ้าพี่ทำอ่ะหนูไม่ยอมคิดเงินเพิ่มนะพี่ต้องจ่ายหนูมาให้หมดนะหนูคุยกับเขาแล้วตอนที่เขาจะทำ
เพิ่มเท่าไหร่คะ
แต่หนูจะคิดเพิ่มแค่3,000ค่ะตอนนั้น
ทั้งหมดรวมเป็น8,500
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้รับเงินมาเท่าไหร่
ได้รับเงินมาแค่3,000ค่ะ หนูก็ ถามทวงเงินกับเขาอ่ะเขาก็ด่าหนู
ตอนนั้นที่หนูถ่ายคลิปขึ้นไปด้วยใช่ไหมหนูขึ้นไปทวงเงินใช่ไหม
ในห้องก่อนค่ะด่าหนูบอกว่ากูไม่จ่ายหรอกที่เหลือมึงรอไปก่อนบอกอ้าวทำไมพี่ไม่จ่ายล่ะเงินหนูมันหมดเอ้ยเงินงานหนูมันหมดเวลาแล้วอ่ะหมดเวลาตั้งนานแล้วหนูอยู่เกินเวลามาเนี่ยเท่ากับหนูต้องต่อชั่วโมงแล้วเนี่ยหนูมีปัญหากับที่บ้านหนูเพราะกุญแจบ้านอยู่กับหนูหนูต้องกลับบ้านตั้งแต่ตี 5แล้วหนูต้องอยู่รอจน8 โมงเช้าแล้วนะทำไมพี่ยังไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยโทรอยู่เห็นไหมมึงไปนั่งเฉยๆเลยมึงไปนั่งมึงอย่ากดดันกูก่อนที่มึงจะไม่ได้เลยมันก็ด่าหนูแบบเนี้ยบอกว่ายืมคนอื่นเขาอยู่เนี่ยอ้าวแล้วทำไมพี่รู้ว่าพี่ต้องจ่ายค่าทำงานหนูอ่ะแล้วทำไมพี่ไม่ยักไว้พี่เอาไปแทงบอลทำไมบอกว่ามึงมีปัญหาหน้ามากนะใช่ไหมมึงมีปัญหามากนะแต่มึงไม่ต้องได้เลยเดี๋ยวมึงไม่ต้องเอาเลยมึงไปนั่งเฉยๆเลยมึงไปรอเลยอะไรเงี้ยว่ามึงพูดมากมึงมีปัญหากับกูเหรอมึงมีปัญหากับกูมึงลงไปรอข้างล่าง เลยหนูก็เลย ขึ้นไปจะเอาคลิปวิดีโอไปถ่ายมันเงี้ยแล้วมันเปิดประตูมามันเห็นโทรศัพท์ที่หนูถืออยู่อ่ะมันก็บอกอ้าวมึงถ่ายคลิปกูเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกระชากโทรศัพท์แล้วหนูไม่ให้หนูก็เหวี่ยงโทรศัพท์ออกมันก็เลยกระชากเสื้อหนูก็เสื้อผ้าหนูเนี่ยหลุดลุ่ยลุ่งลิ่งหมดเลยมันมีกล้องอยู่หน้าลิฟต์อะถ้าเกิดว่าเห็นก็คือเห็นหน้าอกออกมาเลยค่ะพอบาปีกนกมันหลุดออกไปเลย แล้วมันกระชากหนูไปได้มันก็เหวี่ยงหนูใส่โซฟาในห้องมันล้มแล้วทีเนี้ยมันก็ลาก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 เพื่อที่จะแย่งโทรศัพท์ในมือถืออะแล้วหนูไม่ให้มันก็เลยไปหยิบมีดมาจี้คอมันบีบคอก่อนมึงจะปลดหน้าจอให้กูไหมมึงลบคลิปกูมึงลบคลิปมึงถ่ายกูได้ไงมึงซ่ามากนะมึงรู้ไหมกูเป็นใครมันก็พยายามพูดอะไรที่แบบมันพูดได้มันก็พูดหนูบอกพี่ใจเย็นๆก่อนหนูยังไม่เคยก้าวร้าวอะไรใส่พี่เลยนะพี่ทำแบบเนี้ยหนูบาดเจ็บนะหนูเจ็บแขนปล่อยหนูมันบีบข้อมือหนูอยู่อย่างเงี้ยโทรศัพท์หนูก็กำหนูอยู่แน่นเลยมันบอกว่าเอาโทรศัพท์มึงมากูจะฟาดให้แตกเลยหนูก็ไม่ให้มันก็เลยหยิบมีดมาจี้หนูมันบอกมึงกดหน้าจอมึงเอาโทรศัพท์มึงมามึงกดหน้าจอแล้วหนูบอกโอเคใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วหนูก็เลยกดหน้าจอให้แล้วมันก็หยิบไปไหนมึงถ่ายคลิปอะไรกูมันมีหรือเปล่ามันยังไม่ทันกดได้บันทึกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเปิดนี่ไงอี บันทึกเอ้ยมึงถ่ายคลิปกูไว้มึงอยากตายไหมมึงอยากตายกูแทงตายตรงนี้เลยมึงไม่ต้องพูดมากมึงรีบออกไปจากห้องกูเลยหนูก็เลยลงมาจากนั้นหนูก็มาสถานีตำรวจเลย หนูต้องการดำเนินคดีกับเขาให้ถึงที่สุดแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดไกล่เกลี่ยได้ก็ไกล่เกลี่ยค่ะเพราะหนูเสียหายค่ะ
ก็โอนตังไปให้แล้วไงจะอะไร